จากทะเลเกาะช้างครับไปทะเลสุราษฎร์ธานีก็มีของอร่อยในชุมชนที่ขึ้นชื่อครับด้วยการเอาน้ำมะพร้าวน้ำหอมบนเกาะนะครับมาปรุงกับแกงส้มยอดมะขามปลาย่างนะครับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนทุ่งกงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเพิ่มรสชาติที่กลมกล่อมไม่เผ็ดโดดกินได้ทุกคนในครอบครัวครับ มะพร้าวน้ำหอมจากสวนหลังบ้านนะครับนำมาใช้แทนน้ำสะอาดในการละลายเครื่องแกงส้มปักใต้ครับเพื่อเอาไปทำเป็นแกงส้มยอดมะขามปลาย่างเป็นภูมิปัญญาชุมชนที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะครับกลายเป็นหนึ่งในเมนูสำคัญของร้านสำรับโนราตำบลทุ่งกงอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับที่ยังอนุรักษ์เอาไว้นางสาวกุสุมาธรรมพัทรกุลอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นเจ้าของร้านนะครับเล่าว่าแกงส้มด้วยน้ำมะพร้าวน้ำหอมนี่เป็นภูมิปัญญาครับที่สืบทอดมาจากคุณตาเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ครับมีคนหลายวัยฉะนั้นเวลาแกงอะไรหม้อหนึ่งก็ตามคุณผู้ชมต้องกินได้เหมือนกันตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้สูงวัยซึ่งน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะครับจะช่วยให้แกงส้มมีความกลมกล่อมและก็ได้สีส้มเข้มสวยด้วยรวมถึงได้ความหอมหวานจากน้ำมะพร้าวน้ำหอมด้วยครับแล้วก็ปรุงเพิ่มมีน้ำตาลมะพร้าวในแกงเพียงเล็กน้อยครับส่วนปลาใช้ปลาสากทะเลที่นำไปย่างก่อนเพื่อเป็นการลดกลิ่นคาวปลานะครับ นี่เป็นเมนู signature ของชุดสำรับโนราครับเหมือนกับสำรับที่จัดถวายครูหมอโนราในสมัยก่อนนะครับที่ชาวบ้านเขาถือกันว่าต้องใช้อาหารที่ดีที่สุดเพื่อบูชาบรรพบุรุษนะครับสำรับนี้ยังมีทั้งแกงส้มยอดมะขามปลาย่างโรตีแกงมัสมั่นมะพร้าวอ่อนต้มกะทิกุ้งใบชะครามผัดแตงกวากุ้งแช่บ๊วยแห้งนะครับปลาทอดน้ำเคยปากไหหรือว่าน้ำซอสจากกระบวนการทำเคยขัดน้ำหรือว่ากะปิขัดน้ำนะครับแล้วก็น้ำชุบพริกที่ประกอบไปด้วยน้ำพริกจากพริกไทยดำและอ่อนน้ำพริกกะปิหมูสามชั้นและผักสดน้ำพริกตะไคร้ปลาทูกระทงทองส่วนของหวานก็มีบัวลอยที่เสิร์ฟมาในลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็น้ำดอกดาหลาชุดนี้กินได้ สี่ถึงหก คนเลยครับราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ทานง่ายยังไงก็คือเหมือน คุณแม่เนี่ยก็จะ มีลูกหลายคนในครอบครัวใหญ่ก็จะมีคนต่างวัยแกงส้มตัวนี้จะไม่ได้เป็นแกงส้มที่เผ็ดโดด เพราะว่าเราจะใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมเข้ามาทำให้รสมันละมุนแล้วก็เวลาไม่สบายอะค่ะเราจะอยากกินอะไรที่แบบ ไม่เลี่ยนแล้วก็ทานได้ง่ายๆพอทานได้ง่ายตัวนี้แกงส้มน้ำแกงเขาจะไม่เผ็ดจัดเนื่องจากมีน้ำมะพร้าวมาคอยปรุงรสแล้วก็มีความเปรี้ยวที่ตัดเลี่ยนจากยอดมะขามจะได้ความหอมแล้วก็เปรี้ยวละมุน
แล้วก็ตกแต่งจานที่สวยงามด้วยสำรับที่ใช้ในยุคโบราณนะครับถือเป็น signature ที่ร้านแนะนำให้ลูกค้าลองสั่งกันดูครับหรือถ้าไปแค่สองคนก็จัดเมนูลดสัดส่วนลงมาให้ได้เหมือนกันในราคาหลักร้อยก็มีครับส่วนผักที่ใช้ก็ปลูกไว้เองภายในสวนเกษตรตามวิถีเกษตรของชาวบ้านชนบทกันนะครับ จริงๆเจ้าของร้านเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องการทำอาหารเลยครับแต่ว่าฝึกฝนเรียนรู้กันมาเพราะว่าอยากจะสืบทอดสำรับโนราจากคุณตาที่เคยทำให้กินตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับ